สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มี Toyota Vios มาให้รับชมกันค่ะ เป็น Vios เครื่องยนต์ 1.5 นะคะ เบนซินค่ะ ไม่เคยติดแก๊สนะคะพี่ๆ รถปี 2008 ค่ะ 1.5 ตัว E นะคะ คันนี้เราขายที่ราคา 118,000 บาทนะคะ 118,000 บาทค่ะ Vios ตัวเล็กน่ารักขับง่ายนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ สามารถติดต่อสอบถามหรือเข้ามารับชมรถตัวจริงได้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เบนซินไม่เคยติดแก๊สค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ รถสวยๆ สีสวยๆ เอกสารพร้อมโอนนะคะพี่ๆ ราคาเพียง 118,000 บาทค่ะ หารถใช้งานแวะเข้ามารับชมกันก่อนได้นะคะ <coughs> นักรีวิวขออภัยในการความไอนะคะ รถบ้านสวยๆค่ะ มือเดียวป้ายแดง ไม่เคยติดแก๊สค่ะ เดี๋ยวให้ชม ข้างในกันเลยค่ะ <coughs> ภายในเป็น เบาะ หนังสีเบจนะคะ <coughs> เบาะหนังสีเบจค่ะพี่ๆ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ กุญแจมีหลายดอกนะคะ 1 2 รีโมท 2 ค่ะ แล้วก็ เป็นแบบ เสียบๆอีก2ตัวนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านค่ะ อันนี้จะเป็นปรับข้างไฟฟ้านะคะ เกียร์อัตโนมัติค่ะพี่ๆ วิทยุเดิมโรงงาน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ มาโฟกัส219นะคะ เลขไมล์219ค่ะ มีกล้องด้วยนะคะพี่ๆติดตั้งกล้องมา เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ ใช่ละมองเปิดปุ๊บ วีออสตัวเล็กน่ารักขับง่ายขับคล่องค่ะ คำไม้แป๊บนะคะ คำไม้แป๊บโอ้ ค่ะ รถเดิมๆสวยๆไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ฝั่งขวาค่ะ ฝั่งซ้ายค่ะ <coughs> เดี๋ยวไป ดู ข้างหลังกันด้วยนะคะ <coughs> โอ้ย คือไอค่ะแค่นอ ตัว E ค่ะ รถเก๋งเล็ก ขนาดกระทัดรัดน่ารัก หาใช้งานแนะนำกันเลยนะคะ ขับง่ายๆ ขับสะดวกค่ะ Vios ปี 08 เครื่องยนต์ 1.5 เบนซิน ปี 2008 ค่ะ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถบ้านสวยๆกันเลยค่ะ มือเดียวป้ายแดงนะคะพี่ๆ เป็นยางมิชลิน ปี 23 นะคะ ราคา 118,000 บาทนะคะ 118,000 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจแวะมารับชมรถได้นะคะ รถอยู่ที่หลักสี่ค่ะ เขตหลักสี่ ซอยวิภาวดีรังสิต 60 ค่ะ หรือว่าจะโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ 0991472099 ค่ะ 0991472099 นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หนูขอขอบคุณที่พี่ๆรับชมคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆ ขอบคุณมากค่ะ อีหยังละบัดนี้ คันนี้ก็ขายนะคะ คันนี้ปี 13 All New